สวัสดีครับทุกคนพบกับครัวคอนโด อี พี ที่หนึ่งนะครับผม อี พี ที่แล้วขอเป็น อี พี ที่ศูนย์แล้วกันเนาะเนื่องจากว่ามีปัญหาในการถ่ายทำนิดหน่อยนะครับ เป็นครัวคอนโดเนี่ยเป็นรายการที่เหมาะสำหรับคนที่อยากทำอาหารบนคอนโดนะครับผมและไม่รู้ว่าจะทำอะไรอย่างน้อยเราก็สามารถเป็น guideline ให้ท่านได้นะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมวันนี้เมนูนี้เห็นเนื้อเห็นวุ้นเส้น เห็นของพวกนี้คิดว่าจะเป็นอะไร อ่าแน่นอนครับผม ต้องเป็นเนื้ออบวุ้นเส้นอยู่แล้ว <laughs> เนื่องจากว่าตัวผมเองอ่ะผมเป็นคนไม่ไม่ชอบกินกุ้ง ครับ ครับผมแล้วเริ่มแรกนะครับผมเราก็จะมา แกะ เป็นขั้นตอนเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะ เอา วุ้นเส้น ใส่น้ำ นะครับ นี่เป็นเครื่องกรองน้ำที่ผมรีวิวไปคราวที่แล้วเนาะ ใช้งานได้ดีเลยแหละ ตอนนี้ ปีหนึ่งแล้วผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนไส้กรองไปเรียบร้อยแล้ว ครับ พยายามเคลื่อนคลี่มัน วุ้นเส้นเนี่ย แช่น้ำไว้ก่อนพักหนึ่งก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าเราอยากให้ตัววุ้นเส้นอ่ะมันตัวมันมันคลายตัวลงหน่อยเนาะ แล้วเวลา ก่อนที่มันจะเข้าไปอบอะครับ มันก็จะนิ่มตัวแล้วมันสุกง่าย กระเทียมนะครับเราใช้เป็นกระเทียมกลีบเล็กหรือกระเทียมไทยนั่นเอง สังเกตง่ายๆสำหรับกระเทียมที่ใช้ได้ใช้ไม่ได้อันนี้คือใช้ไม่ได้นะครับ ส่วนอันนี้คือใช้ได้ก็จะแข็งๆหน่อย ปกติคนอื่นเขาจะใช้ประมาณสัก สามสี่ กลีบ ผมก็ใช้เยอะหน่อยเพราะว่าผมเป็นคนชอบอาหารกลิ่นแรงเนาะ อาหารรสจัดกลิ่นแรงอะไรพวกนี้มันจะแซ่บ แซ่บหลาย เวลาแกะสำหรับผมว่าผมจะแกะไม่ไม่ให้เหลือเปลือกเลยเพราะว่าผมอะชอบอะไรที่เวลาอยู่ในนั้นแล้วมันกินได้ทุกอย่าง จริงขึ้นช่ายแค่หนึ่งต้นก็พอแล้ว แล้วก็ต้นหอมหนึ่งต้นก็พอ ที่เหลือเก็บใส่ถุง ขยับนู่นขยับนี่นิดหน่อย เอาวุ้นเส้นขึ้นมาก่อน เนื่องจากว่า แล้วก็เช็คดูนะครับว่าวุ้นเส้นเนี่ย โอเคหรือยัง ก็แช่อย่างนั้นไว้ก่อน ล้างผัก ไม่ต้องห่วงครับล่าไอ้ คื่นช่ายกับต้นหอมเนี่ย มันยังไงมันก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว เพราะงั้น ไปพร้อมกันเลย บางคนจะชอบ เป็น เส้นยาวๆ ส่วนตัวผมอะจะชอบเป็น ซอยนะครับ ต่อไปก็ เป็นตาของผักชี ครับผม ผักชีอันเนี้ยผมจะใช้ รากมันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเด็ดมาสักก้านสอง มามาสักสองสามก้านเพื่อมาใส่ในนี้อีกที นะครับผม ส่วนรากเนี่ย ไม่ยากครับ เอาไปล้างก่อน ล้างแล้วใช้มีดขูดนะครับ พยายามให้เนื้อขาวๆมันออกมานะครับ รากผักชีจะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะไว้กับกระเทียมก่อน หลังจากนั้น เราก็มาเด็ดผักชี เพื่อ เอาผักชีมาใช้ สาเหตุเมื่อกี้คือ ก่อนหน้านี้ ผมไปซื้อผักชีที่แมคโครมา ราคาสิบบาท ส่วนใหญ่มันเน่าแหละ มันจะใช้ได้แต่รากประมาณเนี้ย ครับผม ก็เลย อ่า มันเหลือแค่รากเนาะ ที่จะใช้ แล้วก็มีผักชีที่ใช้ได้ก็เยอะอยู่นี่คือสิบบาท ครับ ก็ซัดเลย ปกติคนอื่นเขาจะไอ้นี่เป็นใบกัน เราก็หั่นใหญ่หน่อย แล้วก็ ขิง ปกติเขาจะใช้ขิงแว่นกันแต่พอดี หาซื้อไม่ได้ครับ ก็เลยใช้เป็นขิงซอยแล้วกันนะ อาจจะทดแทนกันได้หน่อย เอามาสักประมาณกำหนึ่ง ประมาณนี้ พอไหมวะ ประมาณนั้นแหละ นะครับ มาถึงขั้นตอนที่ไม่ยาก เอาทุกอย่าง ใส่ถุงครับ ความมันของการใช้ครัวบนคอนโด คือการที่เรา ไม่สามารถใช้ครกใช้สากได้ เสียงมันลั่น อันนี้คือที่ลับมีดนะครับ ซื้อมาจากแมคโคร พอบุบๆประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นครับ เรามาเริ่มทำซอสกัน ใส่ซีอิ๊วขาว อาจจะตวงก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ น้ำมันหอยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปน้ำปลา ครับผม แล้วก็ น้ำมันงา แล้วแต่ชอบ ปกติผมชอบน้ำมันงานะ แล้วก็ส่วนผสมพิเศษครับ มันจะได้กลิ่นของความลึกของ รสชาติ ครับผม พริกไทยฮะ เป็นพริกไทยดำเนาะ ใส่น้ำ ปกติเขาจะใช้น้ำสต๊อกกัน เพราะฉะนั้นเรา ทำน้ำสต๊อกด้วย เครื่องมือ แห่งการช่วยเหลือของมนุษยชาติ คือ น้ำซุปก้อน บี้ลงไป น้ำมันเดือดไวครับ ไม่ต้องซีเรียส เราใช้กระทะนะไม่ได้ใช้หม้อ ระหว่างรอน้ำเดือดครับ เรามาจัดการกับเนื้อก่อนดีกว่า เนื้ออันนี้เราเป็นเนื้อเสือร้องไห้นะครับผม ห้าร้อย กรัมจาก คอมพานีบี นะครับผม เป็นเนื้อของบางโต ซึ่งผมชอบมาก เริ่มกันเลย จะเห็นว่าเนื้อที่ผมเอามาเป็นเนื้อเสือร้องไห้เนาะ มันจะมีความมันของตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ในส่วนที่เป็น น้ำมันเราไม่ได้ใส่เยอะอยู่แล้ว นะครับ ครับหลังจากน้ำซุปละลายแล้วเนาะ เราก็ เทใส่ถ้วย ตั้งไฟ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่ จะมีกลิ่นรุนแรงนะครับ เราจะใช้ไฟเบากว่านี้นิดนึง แล้วก็ เราจะเอาเนื้อส่วนที่เป็นมันๆอ่ะ ลงไปก่อนนะครับ แต่ที่สำคัญคือตรงนี้ ผัดเอากลิ่นนะครับเล็กน้อย หอมมากเลยคุณผู้ชม ให้ดูมันมีความมันแจะๆกระทะหน่อยเนาะ จริงแค่นี้กลิ่นนะดูน่ากินมากๆแล้วคุณผู้ชม ไม่ต้อง อะไรมากเลย ต่อไปนะคุณผู้ชม พยายามวางวุ้นเส้นหมกหมก หมกหน้ามันไป หมกหน้าไปก่อน แล้วก็ เอา น้ำซุปที่เราละลายอะครับ ใส่ลงไป เอาซอสที่เราทำอะครับ ใส่ลงไป เสียดายซอส ผมลืมไปอย่างหนึ่ง ซีอิ๊วดำเติมทีหลังเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นครับ ก็รอชม พอมันเริ่มเดือดนะครับ ก็คอยคลุกมันหน่อย เราจะเห็นว่ามีน้ำอยู่ข้างล่างนะ น้ำตัวนี้ เข้มข้น จังหวะที่เราคลุกเนี่ย เราใส่ ผักลงไป เขาเรียกผักโรย จริงๆก็โรยหน้าเฉยๆแล้วก็ไอ้นี่นะแต่ผมชอบให้มันกลิ่นอบอวนมากกว่าก็เลย เอามัน ลงไปอีกทีนึง แล้วก็คลุก เคล้าให้เท่ากัน สังเกตนะครับ น้ำเริ่มแห้งแล้วเนาะ อบมันอีกแป๊บหนึ่ง เสร็จสิ้นนะครับผม ก็จะ ปิดไฟ น้ำจะต้องแห้งประมาณนี้ นะครับ กระทะอาจจะติดหน่อย สาเหตุที่ใช้กระทะก็เพราะอย่างนี้แหละครับมันมันจะติด เสร็จแล้ว แล้วก็เอาใส่จานนะครับผม อื้อหือ คือดี